สวัสดีครับ กิสกลุ่มมิ่งมากันอีกครั้ง กิสกลุ่มมิ่งเทคนิคดูแลผู้ชาย วันนี้จะขอนำเสนอโฟมล้างหน้าที่โลกลืม แต่ถ้ารีวิวหลังจากนี้มีคนสนใจก็ยินดีมากๆเลย นั่นก็คือคือโฟมล้างหน้า Tell Me ผมซื้อมาจาก Last Shop Last Mall ของ Tell Me นั่นเอง หนึ่งร้อย กรัมราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อ Tell Me กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นแป้งอัดแข็งกันน้ำ แต่ว่าไม่คุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Tell Me ซึ่งบอกไว้เลยว่ามีทั้งโฟมล้างหน้าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอื่นๆ เราก็มาลองรีวิวกัน แล้วทำไมผมถึงหยิบโฟมล้างหน้า Tell Me มาลองใช้ล่ะ อ่า ยี่ห้ออื่นมันไม่มีหรอ ไม่ใช่เลยนะครับ คือมีวันหนึ่งเนี่ยผมไปค้างบ้านเพื่อน แล้วห้องน้ำบ้านเพื่อนเนี่ยก็มีโฟมล้างหน้าอันนี้ Tell Me สีเขียวๆสูตร Dry Skin Cucumber มันก็ดูเป็นโฟมล้างหน้าปริศนาเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เลยทดลองใช้ดู ปรากฏว่ามันดีกว่าที่คาดคิดเสียอีก เพราะว่ามันให้ความสะอาดที่พอดี อาจจะไม่แห้งเกินไปหรือว่ามีความชุ่มชื้นมากเกินไป แล้วก็ที่สำคัญเลยหลังล้างหน้าก็รู้สึกถึงความกระจ่างใสของมัน ถือว่าดีกว่าที่คิดพอสมควร โฟมล้างหน้า Tell Me Dry Skin สูตรแตงกวานี้ ให้โฟมที่ไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไป ให้ความชุ่มชื้นหรือไม่แห้งตึงกำลังดี เพียงแต่ว่าอ่านข้างหลังฉลากเขาบอกว่าโฟมชนิดนี้อาจจะทำให้ก่อความระคายเคือง เนื่องจากว่ามันมีสารพาราเบนผสมอยู่ด้วยนั่นเอง จุดขายของมันนะครับก็คือมีสารสกัดจากแตงกวา ซึ่งจากการค้นคว้าเนี่ยพบว่าสารสกัดแตงกวาช่วยทำให้ผิวหน้ากระชับนุ่มนวลและให้ความรู้สึกชุ่มน้ำอีกด้วย ซึ่งสูตรของโฟมล้างหน้าตัวนี้เขาเคลมว่ามาจากเทลมีของญี่ปุ่นนั่นเอง หลังทดลองการใช้ สอง เดือนก็คือโฟมล้างหน้าตัวนี้ให้ความรู้สึกการทำความสะอาดที่ดีทีเดียว เพียงแต่ว่าหลังล้างหน้าจะให้ความรู้สึกแห้งตึงค่อนข้างเล็กน้อย หลังล้างหน้าควรจะทามอยเจอร์ไรเซอร์หรือว่าครีมตามหลังได้เลยทันที สำหรับจุดขายด้านการตลาดของโฟมล้างหน้าตัวนี้อาจจะไม่โดดเด่นหรือดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้ซื้อกัน เพราะว่าทาง Tell Me Thailand ไม่ได้ทำการตลาดกับโฟมล้างหน้าตัวนี้หรือผลิตภัณฑ์ครีมล้างหน้าครีมบำรุงผิวตัวอื่นๆแต่อย่างใด แต่ถ้าอยากลองใช้จริงๆก็แนะนำให้ใช้ได้เลย เพราะว่าเหมาะสำหรับคนผิวแห้ง ถึงแม้ฉลากข้างโฟมเขาบอกว่าตัวนี้อาจจะก่อให้เกิดระคายเคือง แต่ว่าสำหรับผมในฐานะคนที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่าย ทดลองใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกิดผื่นแดงหรือว่าเกิดความคันหรือเกิดอาการแพ้แต่อย่างใด ถ้าทุกคนอยากจะลองใช้โฟมล้างหน้า Tell Me สูตร Dry Skin นี้ ก็ลองกดสั่งซื้อที่ Lazada LazMall ของ Tell Me โดยตรง ซึ่ง หนึ่งร้อย กรัม ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท บวกลบได้ตามโปรโมชั่นนั่นเอง วันนี้ทาง Kiss Grooming ก็รีวิวจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องผม แล้วเราจะมีเคล็ดลับหรือว่ารีวิวสินค้าผู้ชายให้ได้รับชมกันทุกวันนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงจริงๆครับ